สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในซีรีส์ปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับแพ็คที่เราจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ ก็คือแพ็คมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมแพ็ค Italian League Guardian นั่นเองครับผมแพ็คนี้นะเป็นแพ็คที่แบบว่าใครที่ขาดกองกองหลังหรือเกมรับต่างๆนะต้องเปิดนะทุกคน เพราะว่าแบบโหแต่ละตัวแบบครบเครื่องจัดๆนะแพ็คนี้นะเป้าหมายในหลักของผมนะก็คืออเล็กซานโดรเนสตาครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดู stat กันนิดหน่อยนะเนสตาร่างนี้นะครับเป็นเนสตา AC Milan ปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม นะครับ เป็นการ์ด epic สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยนะครับผมเป็นกองหลังที่มีความสูงกลางๆนะ อายุ ยี่สิบหก ครับ โอเค ไปดูสไตล์ก็เป็น The Destroyer ครับผม นักทำลายล้างนะ ทำลายจังหวะคู่แข่งครับผม โอเค ไปดูกันที่ stat นะ ก็เกมรับน่าจะเด่นมากนะทุกคน เริ่มต้นมาก็ แปดสิบห้า แปดสิบห้า แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบสาม แล้วอะโอเค speed ก็ถ้าอัพดีๆ ก็ได้เกิน เก้าสิบ นะครับผมไปถือว่าเป็นกองหลังที่มีความเร็วนะ เหมาะมากสำหรับ patch นี้ครับผม ส่วนฟอร์มจะเป็นฟอร์ม standard อันนี้ก็ถือว่าเหมือนพี่โคเขากักนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการ์ด epic อยู่แล้วนะ ยังไงก็เป็นฟอร์ม B อยู่แล้ว โอกาสในการบาดเจ็บ คือไม่มีครับ เพราะว่าอยู่ที่ระดับ high ผมแทบจะไม่บาดเจ็บเลยนะ ส่วนเท้าข้างที่ไม่ถนัด ก็จะอยู่ที่ high นะครับทุกคน ก็คือใช้ได้แม่นยำค่อนข้างสูงนะ แต่ความบ่อยในการใช้นี่จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่าจะอยู่แค่ rarely นะทุกคน ไปดู booster กันนะ booster เม็ดแรกจะเป็น Dueling ครับผม แต่ Dueling นี้จะได้ทั้งหมดบวกสามนะ ก็ถือว่าบวกเยอะนะทุกคน สกิลวิเทสของ Nesta นะครับร่างนี้จะมี สอง สกิลนะครับผม สกิลแรกคือ Long Reach Tackle ครับ ยื่นขาไปสกัดได้ยาวขึ้นนะ ส่วนสกิลที่ สอง ก็จะเป็น Aerial Force ครับผม ก็คือช่วยให้มีโอกาสในการชนะลูกกลางอากาศมากขึ้นปกติในเขตโทษของเราเองนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นสกิลที่เหมาะกับกองหลังมากนะ โอเค แพ็คนี้ความหวังของผมสูงสุดอยู่แค่ตัวเดียวครับผมก็คืออเล็กซานโดรเนต้าครับผม ส่วนอีกสองตัวที่เหลือก็จะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามาด้วยก็ดีมากครับผม <laughs> โอเค พูดกันเยอะละไปลุยกันเลยดีกว่า งบวันนี้มีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ทองนะหวังว่าผมจะได้นะทุกคนขอแค่เนต้าตัวเดียวครับผมอเล็กซานโดรเนสตาไหนขอดูหน่อยสิจัดสูตรนิดหน่อยนะทุกคนนะฟึบ โอเค สี่พันเจ็ดร้อย ทอง ผมน่าจะกด เก้าร้อย ได้สักห้าทีมั้ง ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ โอเค เก้าร้อย แรก ไปกันเลย ฟึบ มาไหม เฮ้ย มาเปล่าวะ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่น่าใช่เหรอทุกคน ใช่เปล่าวะ อ๋อ เฮ้ย เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เป็นใคร เป็นเนต้า โอ้โถเอ้ย เป็นดีด้า ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห จะเป็นเนต้ามาผมจบได้เลยนะเนี่ย ดีด้ามาตัวแรกครับผม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าออกเร็วนะ เฮ้ย แต่แม่งออกมาเร็วอย่างนี้ผมเสียวไงไม่รู้อะ เฮ้ย แม่งเอ้ย เปิดมาดีไหมเนี่ย ขอร้องล่ะ อย่าให้กูไปเติมเพิ่มเลย กูไหว้ละพี่โค เจ็บมาเยอะมากแล้ว โอเค ดีด้าไป โอ้ย มา ครั้งที่สอง บึ๊บมาเลย บึ๊บมา ฟึบ เฮ้ย มาอีก มาอีกไหมวะ มาอีก มันเซอร์ไพรส์ มันเซอร์ไพรส์ มันเซอร์ไพรส์ผม หรือเปล่าวะ มันไม่ได้เซอร์ไพรส์ มันหลอก <laughs> มันหลอก มันหลอก ได้แค่ไฮไลท์ว่ะ โอ้ยบ้าเอ้ย เมื่อกี้มาเนต้าจบแล้วเนี่ย ขอคลิปสั้นๆบ้างได้ไหม แม่งชอบให้กูทำคลิปสองคลิปตลอดอะช่วงหลังอะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ไม่ เฮ้ยบ้าเอ้ย ขอหน่อยเถอะ อเล็กซานโดรเนต้า มาให้พี่หน่อย โอ้โห เออ <laughs> เริ่มลองแล้ว ยานซัมเมอร์ โอ้ standard อะ ไฮไลท์เขาไม่ออกนะ แม่งเริ่มเสียวแล้วตอนนี้ทุกคน ไม่อยากเติมเพิ่มอ่ะ โอ้สองครั้ง ขอได้ไหม สองครั้ง ขอดูนิดหน่อยนะทุกคนนะ เล่นสูตร ฟับ แบกุมี่ เอสไตตรงนี้ เนี่ย ขอมาตัวเดียวเนี่ยจบเลยเนี่ย เฮ้ย มา อีกสองครั้งทุกคน ฟุบมาเลย ขอหลังคาดำ ใช่ไหมวะ ใช่บอกวะ เซอร์ไพรส์ไหม เฮ้ย เซอร์ไพรส์ทุกคน เซอร์ไพรส์ เนต้ามากูว่าอะไรเว้น เนต้า เนต้า ขอเนต้าหน่อย เนต้า เนต้า เอซีมิลาน โอ้ย บ้าเอ้ย ทำไมมันไม่มาวะ มึงรู้มากงี้ไว้โค <laughs> เหลือเชื่อจริงๆเลย โอ้โห แม่งมา มันรู้ได้ไงวะ มันแบบมันต้องเก็บตัวที่ผมอยากได้สุดไว้ข้างหลังตลอดเลยอะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ แม่ง ดูทรง โอ้ย เออ ขอได้ไหมครั้งสุดท้ายอ่ะ โอ้โห ออกสองตัวเนี่ยถือว่าดีนะ ถือว่าดวงผมใช้ได้นะไอ้แพ็คเนี่ยจริงๆอ่ะ แต่แม่งมัน มัน มันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการอ่ะ ตัวที่ผมต้องการแม่งอยู่สุดตู้อีกแล้วอ่ะ ดูทรงอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เก้าร้อยครั้งสุดท้ายขอหน่อย ฟุบมาเลย เซอร์ไพรส์ ขอเซอร์ไพรส์ โอ้โห แม่งเอ้ย เบื่อชิบหายเลย แม่งฉลาดไว้ <laughs> ฉลาดถูกที่ถูกเวลาจริงๆเลย <laughs> บริษัทนี้ โอ้ย บ้าเอ้ย อ๋อ โอ้โห เส้นดาดล้วนอีก โอ้ เบื่อจริงๆ โอ้ย มันรู้เยอะจริงๆในเกมนี้นะ <laughs> โอ้ เนี่ยห้าสิบตัวอุตส่าห์ได้ทั้งสองตัวหน้าตู้เนี่ย แต่แม่งแบบ โอ้ย แม่งพูดแล้วหงุดหงิดจริงๆ <laughs> ทุกคน โอเคครับผม แล้วคลิปนี้นะก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับคลิปหน้าผมจะมาตามล่าต่อหรือเปล่าก็ เป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์ กด Subscribe เพื่อหรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับทุกคนเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการเปิดต่อนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ